คำถามต่อไปมีมูลค่า200 บาทและคำถาม ถามว่า พูดถึงตั๊กแตนแล้วนะ รู้หรือไม่ตั๊กแตนตำข้าวเนี่ยขณะผสมพันธุ์กันตัวเมียจะทำอะไร A ทำกับข้าว B นอนหลับ C กินตัวผู้ม็อบตอบครับ mario ครับ
ครับ
รู้จักไหมตั๊กแตนตำข้าว
รู้จักครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ
แน่นอน
แน่นอนเลยรู้จัก
เคยกินไหมตั๊กแตนตำข้าว
เคยกินครับ
จริงหรือเปล่า
ครับ
มันเป็นยังไงฮะ
มันก็กรอบๆครับ
สบายไป
เค็มๆใช่ครับ
เค็มด้วยโอใส่เกลือด้วยเนาะโอ้โหนะนิดนึง อันนี้ไม่ได้พูดถึงกินแล้วนะพูดถึงว่าเวลาที่มีการผสมพันธุ์กันเนี่ยตัวเมียจะทำอะไรครับ
ก็ ขอตอบเลยครับ
มั่นใจเลย
มั่นใจเลยครับพี่ทิน
ไม่มีวิเคราะห์ด้วย
มั่นใจครับ
ถ้ามั่นใจนะครับคุณ mario ครับฐานคำตอบและกดเลยนะครับ
ผมขอตอบ ข้อ 4 ครับกินตัวผู้ครับ
โอ้โหอะไรจะโหดร้ายทารุณขนาดนี้นะครับ กินตัวผู้ เป็นคำตอบที่ ถูกครับ มาดูนะครับว่าม็อบของเรามีใครตอบผิดบ้างครับ เอาละครับผิดไปทั้งหมด 21 คนนะครับเงินรางวัลในรอบนี้ได้ไป 4,200 บาทรวมของเดิมเป็น 4,600 บาทครับ 21 ท่านที่ตอบผิดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณหมดสิทธิ์ในการเล่นต่อครับ ตอนนี้เหลือม็อบ 75 ท่านเงินรางวัล 4,600 บาท จะเลือกเงิน หรือจะเลือกม็อบ
ม็อบครับพี่ทินแน่นอนครับ
1 ต่อ 75 ครับ คำถามต่อไปมีมูลค่า300 บาทตั้งใจฟังให้ดีและคำถาม ถามว่า อยากร้องคาราโอเกะเพลงเด็กมีปัญหา แต่ปัญหาหนูเนี่ยมีอยู่ว่าใครเป็นคนร้องเพลงนี้สิ A โฟมด B เฟฟางแก้วและ C นิโกะจัมม็อบตอบครับ
ยากมากเลยครับพี่ทินเพลงอันนี้ครับ
ยังไงครับน้อง mario ยากใช่ไหมเมื่อสักครู่บอกว่ายาก
ยากมากครับ
ต้องใช้ตัวช่วยเลยไหม
ไม่เป็นไรครับขอเดาเอาครับ
แหมมุก มุก คิดว่าเป็นใครครับ
คิดว่าเป็นข้อ A ครับโฟมดครับ
ถ้าคุณมั่นใจขนาดนี้นะคุณขานคำตอบแล้วกดมาเลยดีกว่า
ผมคิดว่าเป็นข้อ A โฟมดครับ
โฟร์มดเป็นคำตอบที่ คำตอบครับ ถูกครับ ดีใจกันเหลือเกินแหมมีการไฮไฟว์กันด้วยนะ มาดูนะครับว่ามีใครตอบผิดบ้างนะครับ ตอบผิดไป1คนนะครับได้เงินไป300 บาทรวมกับของเดิมที่มีอยู่เป็น 4,900 บาทครับ ถ้าคุณแน่อย่าแพ้ป.4 ครับน้องวินครับเกิดอะไรขึ้นครับน้องวินครับ
เปล่าครับ
เปล่าได้ไงเราตอบผิดอ่ะ
ก็ ผม ร้องเป็นนะครับแต่
ร้องยังไงร้องเป็นร้องยังไงร้องเป็นไงเต้นด้วย
ไม่เอา
ร้องยังไงร้องเป็นเนี่ยร้องยังไงเพลงนี้
เด็กมีปัญหา หาไม่ได้เลย ต้องเพอเพอเพอไม่ได้ใครใครถึงปัญหาหาหาถึงว่าใคร ใครใครใคร รักฉัน ดี
ร้องได้ดิ ทำไมครับน้องวินน้องวินร้องได้แล้วทำไมน้องวินตอบว่าอะไรครับ
ไม่กดจำ ข้อสี่
ทำไมถึงตอบพี่เน็กกดจำล่ะครับ
รู้จักแต่เพลงครับ รู้แต่เพลงแต่
อ๋อ คือไม่รู้จักว่าคนร้องคือใครแล้วตอนนี้รู้ยังจ๊ะ
ใช่ครับ รู้แล้วคร
ใครคัรับ
บ โปรมดครับ
เก่งมากๆเลยนะครับน้องวินครับความเก่งของน้องวินนี้ทำให้น้องวินนั้นห้ามเล่นต่อในเกมนี้นะครับ
ถูกต้องนะครับ
นะครับ ม็อบของเราเหลือ74คนนะครับคุณมีเงินรางวัลอยู่ 4,900 บาทนะครับน้อง mario
ครับ
น้อง mario จะเลือกเงินหรือจะเลือกม็อบครับ ม็อบครับ
ครับม็อบครับ
ม็อบ1ต่อ74ครับ เรามาดูกันนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของพี่ mario มีเงินอยู่ 4,900 บาทนะครับม็อบของเราเหลือ 74 คนคำถามต่อไปแน่นอนจะต้องมีความยากมากขึ้น นะครับ
ครับ
มั่นใจว่าสามารถที่จะตอบได้
มั่นใจครับ
น้องๆมั่นใจไหมว่าจะสู้พี่ mario ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันต่อกับ1ต่อ 100ครับ